สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปที่ทุกคนรอคอยแห่งปี และส่งท้ายปีมาถึงแล้วนะครับผมกับน้ามอสเซียนปลานะ กระดี่ ยี่สิบ กรัมกับงานปลาค้าวหมายน้ำไหลนะครับหนึ่งเดียวในประเทศนะครับ ปีละครั้งที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ต้นกำเนิดน้ำชีนะครับปลาค้าวเยอะมากนะครับผม ที่อื่นก็เยอะเหมือนกันแหละ แต่ว่าปีไอปีนี้ตกได้ปีละครั้ง เพราะว่าน้ำไหลปีละครั้ง ใบสัน เอส สี่ แปดสิบเจ็ด นะครับ คันนี้บริษัทเอแคนสนับสนุนอย่างเป็นทางการมาตลอดนะครับ สายน้ำมอสวันนี้ใช้สายใหญ่น้ำแรง หนึ่งจุดห้า นะครับผม กระดี่เป็นตัว ยี่สิบ กรัมขาวหัวแดง มีสีส้มสีเขียวนะครับ พวกนี้เป็นไฟไทเกอร์ลายคาดดำทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันทุกคนไปครับ
โอ้โห คน มาแล้ว
ไข่เยอะเออ
ใช่ค่ะ อือหือ ลากเลยอ่ะ ปลาค้าวเหรอ
ครับ โอ้ แซ่บแรก
แรก
มานะ นี่ครับ ขาวน้ำไหล นี่ สวยๆ กัดกระดี่ขาวหัวแดงนะครับยี่สิบกรัม นี่
ไม่ผิดหวัง
อ่ายี่สิบกรัมอ่ะ โอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ มาแล้วมาแล้ว สายหลุดเหรอ สายขาดเหรอ สายขาดเหรอ
ใหญ่ สี่ห้าโล สายหน้าขาด
สายหน้าขาดแต่สายเราไม่ขาด
ครับผมตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับอากาศฝนนะครับหลังจากที่ได้หนึ่งตัวขาดหนึ่งตัวแล้วก็ไม่กัดอีกเลยนะครับผมก็จะกลับบ้านแล้วครับผมเพราะว่าอากาศฝนเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อคลิปหน้า ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับฝากติดตามผลงานกระดี่ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ